ไม่ไม่ไม่ใช่เมื่อกี้เพื่อนน้องจะถามว่า
ร้อน
เหรอ
พูดถึงบ้านเขาก่อน
ไม่แน่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดี
อุ้ย
มีมนต์คาถาเรียบร้อยเรียบร้อย
เจ้าวัด
รุ่นนี้ผมไม่ได้ซ้อมแดดแล้ว
ร้อนไหมร้อนไหมเหนื่อยไหม ในโดมด้วยเหรอ มีโดมไหม
มีครับ
นี่ก็ซ้อมเที่ยง
ไม่ร้อน
ซ้อมเที่ยงนะ
ทีมนี้ไม่เน้นอะไรเลย
ซ้อมเล่นซ้อมซ้อมซ้อมเล่นเกมอะตอนเที่ยง โอ้ เดี๋ยวเลยเมื่อกี้พลาดนี่ร้อนว่าโดนไม่ออกเลยโดนลูกไอ้บอสไอ้บอสนี่แหละ
ซ้ายสุดเนี่ย นั่นน่ะกูว่ามัน สิบสามเองเหรอ แต่ช่วงนี้ ติว
อืม
ทำไม
เขียวอยู่เนี่ย
อ้วกว่ะยายกินน้ำเยอะ
แล้วถ้าเกิดเขามาเล่นฟุตบอล จะไปอะไร
ผมอะไอ้ลูกนั่นน่ะผมมานี่ไม่ผมอะไปจิ้มเลยแล้วข่าวหลังผมอะมันไปคายตรงนี้มันก็บุก พี่ไม่ได้เดือดแบบโมโหพี่เดือดไม่มีสมาธิ
<laughs>
อ่าใช่ครับเข้ามาในซอยแล้วบ้านบ้าน
ไม่เริ่มสไลด์บอลวะ
ที่ไม่สไลด์นี่ พี่ก็บอกพี่เดือดนะพี่เดือดพี่ไม่ได้เดือด
บอกว่าอย่าเดือด พี่อย่าไปตามมัน
แม่งดูเดือดมากกว่าอีกไอ้พัดไม่ด่าพี่ พี่ยังไม่ได้เดือด
คนเดือดมากๆคืออะไรวะเดือดที่อะไร
ไม่เป็นไรเอาตรงข้ามอะไร
ด่าแล้วบอกด่าที่อะไรที่อะไร
พี่เดือดเลยวะเนี่ยพี่ก็เฉย
มันเดือดแบบไม่ได้เดือดโมโหมันเดือดแบบไม่สมาธิ แบบจะเอาประตูอย่างเดียว
โอ้ยถ้าถ้านั้นอ่ะมันเป็นตอนจำได้ว่าที่พี่เล่นแบบเร็วจัดนะแล้วพี่ลบอ่ะไอสนามก่อนก่อนที่จะมาสนามวันวันอังคาร
โอ้แล้วไปมิวสิกก็ต้องมาเล่นหน้าเป้า
เอามีไปอีกไหมเนี่ย โอ้ย
รายการนี้รายการนี้เล่นเราเล่นเดือด
นี่พี่ไม่ต้องกลัวตัวเล่นดี
รายการ
ตั้งแต่รองเท้าพี่ขาดพี่คิดตัวเองไม่ได้เลย
รายการที่สนามไหนสนามธนาคารปะ ก็ติดแต่ว่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ว้า ไปเนี้ยเดือด
ทำไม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 ตอน
ขอบคุณครับนี่ไง
เฮ้ ยเฮ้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 ยต่อต่อ
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเยี่ยมออกไปเยี่ยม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 
ขาไม่ถึง
ใช่แล้วมาไม่
ใน iPad อะ
อุ้ยเยี่ยมเยี่ยมเมื่อกี้เยี่ยม
แต่อาทิตย์ล็อกน้องมาดูมา
ถ้าพี่กิ๊ฟปั้นเสร็จแล้วผม
อะไรวะ
ทดลองใช้
มาต่อคิวคิวมองบ้าวะ
โอ้ยเอาพอพอไม่มาใช่ปะ
ไม่มา
พ่อมา
สนับก็ไม่มี
ไม่ว่าหรือพ่อมาลูก
ไม่ยอมมาลงมามัวแต่เล่น
โย
โยไปโยโยเอ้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 ยเยอะ
นี่ครับต้องถอน
บอกให้คนอื่น
ซ้ายซ้ายซ้าย
ล็อก ล็อกไว้
เฮ้ยอย่าอย่ากดดันน้อง
ดึง
แตง สนับอะมันต้องเป็นเรื่องที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเธออย่ามาเถียงฉันแบบนี้
พี่แม็กไปน้องรักเขาน้องรักเขา
จี พี เอส
ไปน้องรักเขาไป
แบงค์มันไม่อยากใส่เห็นไหม
เป้ง
ยังไง
ไปเร็ว เซิร์ฟเซิร์ฟ
โอ้บอลนี้ยิงโคตรใส่เลย
ลูกลูกเลยนะให้พี่เบสไปเปิดนะลูกเปิดตรงสองลูกอะไม่คิดได้แต่พี่เบสแม่งเปิดตรงหัวผมจ่อพี่ดูดิสองลูกตรงหัวลูกแต่แม่งเฉียดเนี่ย ยิงผิด
เห็นไอ้เปิ้ลอยากไอ้พี่เห็นไอ้เปิ้ลเปิดไอ้นี่ อยากกลายร่างอยากกลายร่าง พี่อยากกลายร่างเป็นอยากกลายร่างเป็นคนที่สามารถเปิดเข้า
คือคือตอนใครผมไปผมบอกเลยตอนตอนเปิดตอนเปิดเปิดไฟแบบทางเอาเปล่า เออดูมันเปิดดิ คนดูแม่ง มันหัวเสีย เออ มาทีแล้ว ถ้าตอนนั้นมีปืนอะเปิด แบบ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 ญาติอะแบบญาติอะ แล้วพูดแบบ ปังเปิดปังปัง โอ้ย
พี่จ้า ที่ไอ้เปิ้ลเปิดอะ
ของคนที่ติด
ครับ
ไปไปนี่
อะไรครับ
ตามตูดเลยครับสองคัน
มันไม่เป็นเราไม่เล่น
กลับกลับพร้อมกัน
ร้อน
แล้วรถผมเตี้ยด้วย
ไม่ก็หมายถึงว่าจะจะรับจะกลับ
เรียบร้อยเขารับผมกลับบ้านด้วยกัน
เลย
ตัวตัวลืมปั้นครับตัวลืมปั้น
ใช่แพ้เขาสามสามสองสาม ได้ หนึ่งสามอะไรสองสามเนี่ยต่อ
หนึ่งสามเลยก็ผมบอกสองสาม
เออก็สองสามแม่บอก อ้าวโค้ชบอกหนึ่งสามก็ไหน
ไม่ใช่เขาบอก ได้จังอะไรลูกนั้นเข้าจังลูกนั้นเข้าบอก
เออลูกนั้นเข้าลูกนั้นเข้าพี่ที่แม็กบอกมันเข้าแล้วแต่ไม่คิดว่าไม่เข้าหรือเปล่า มันมันมีใส่อยู่ขอบเส้นแต่ว่ากรรมการเป่าให้เข้า แดดแดดมากกว่าที่เป็นที่เป็นมาแดด
จาน แพ้สามสองไม่ใช่เหรอ
ฮะ
แพ้สามสองไม่ใช่เหรอ
ไปได้
ไม่ที่ผมเมื่อกี้จานลงหนึ่งสามอ่ะ อุตส่าห์ยิง
คือแม่ไปรับใช่ไหมอ่ะหรือแกอยากโทรมาถามว่าแม่มารับ
เฮ้ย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 โอ้ยดีแล้วน้องดีแล้วน้อง
พรุ่งนี้มีโปรแกรมไหนอีกบ้าง
เฮ้ย คุณคุณ
แข็งไอ้ยังแข็ง
เขาเลื่อน
ก็
ไม่มาแล้ว
เหมือนกันทำว่าย
เฮ้ยทีเด็ดมาแล้วอะไรวะ
เฮ้ยไอ้เต้ยใส่ค่ะ คือแบบนี้อันนี้ก็ต้องกลับไปจัดกระเป๋าผ้าก่อน
ใครโดนขี้อเตียงนะ
อันเนี้ยเจ็บมาหมดแล้ว
บวชแล้วบวชแล้วพี่น้อง ถ้านักเรียนเปิดน้องไม่ซัก โอ้ที่พี่นวินมานะบอกเลย
ไม่แรงอยู่นะ
เอ้านั่งใกล้พี่
พี่ไปนี่เฉยเลยออสตา
ครับ
ออตาจานพี่คิวไปเตะออสตา พี่คิว
โอ้โอ้โอ้ ยิงยิงเข้าอะ เข้าอ่ะกูมองไม่เห็น
อ๋อเห็นมันลงชื่ออยู่
อะไรขอยังอายุ
โรงเรียน
อ๋อ
รุ่นรุ่นรุ่นโตแข่ง
พี่กับตันกับ
ครับ
พี่กับตัน
ใช่ กูเจ็บข้อเท้าอยู่แล้วเนี่ย
เรียบร้อย
เออหนึ่ง อันนั้นพี่เหรอ
ลาดกระบังอ่ะไปสู่โจโจอ่ะโจอยู่ว่า
ทำไมมึงต้องแบบตอบเสียงเลย
อ่าเขาเล่นเกม
อันนี้ตรงข้างหรือตรงตรง
ลาดลีนนท์
ตรงไหน
เออเออ
ใช่เหรอล่างมันเหรอ
กูถามเลยกูตะโกนเลยเสียงอ่ะไหนเสียงอ่ะ
ใช่เหรอมึงตะโกน
เออถามไม่ออมดิ
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยสามสอง
เนี่ยต้องการ จะเลิกยิงเปอร์แล้วยิงกล้าแทนเนี่ยบอกเสียหน้าประตู เป็นการเสียเป็นการเสียหน้าประตูถ้าประตูเป็นพี่ไข่พี่ก้าคือไม่ว่าเสียหน้าประตูนี่มันอ่ะมันนี่
ยิงเลยยิงเลย
นี่นาทีเดียว
ตกใจเลย
ทุกครั้งแล้วที่แบบกูบอกแค่แม่จะไม่สวย ไม่โทษแต่ว่า
แล้วปกติเขาจะเตะกันไป
มัน แต่แต่ขอเฟซเลยเหรอ
ไม่หมด
ฮะ กูว่ามอ
อะไรที่ไม่สนกูเล่นหมด
นี่แหละตัวนี้แหละ
ไม่มีความอ่อนน้อม
ไหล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 เยี่ยม
สวย โอ้ย
กูเล่นบอลหรือกูเชียร์มวยเนี่ย
ไอ้คนเวียนหัว
ขอฝึกที่ไหนวะอยากให้มันเหนียวเนี้ย
มันนี่มันมีพุงมันบินไม่ไหว หิวข้าวไปหาอะไรกินนะ
ไอ้
ตอนนั้นมีอะไรกินไหม
ไปกินกระเตี๋ยวดิ แล้วมึงจะถามทำที่อะไรว่ามีอะไร
เอาเรียบร้อย
ของเป๊ะเรา
เป็นชุดเดือด โอ้โหไม่ดีใจเหรอขอบฟ้าใครยิง
โยไอ้ที่ยิงได้ไงวะน่ะ
ไม่ใช่เมียไม่ได้มอง
ไอ้ที่แม่งยิงลูกแม่งไซก้อยเลยอะ ลูกมันไซก้อยหรือว่าลูกตรงไม่รู้อะ
มันยิงฝั่งไหน
เนี่ยแม่งยืนตรงกลางเลยแม่งยิงไซก้อยเลยอะ
มันเป็นคนยิงบอล
เออที่โหยิงบอลโคตรดีเลย ชุดนี้คือเป็นในตมบอก
เป็นไอ้ตมงมในขี้
มันในที่ที่เมาเมา
ขี้ห่อขี้
เอาไปจ่ายไผ่
สัตว์
แต่มันทัด แต่มันทัดหลบ
เนี่ย กองหน้ากองหน้าธรรมชาติ
เสมอละ
เรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อย เออครับ กัปตันเวน
ไอ้อ๋อมมึงคิดว่าไงวะถ้าเกิดพี่โอวิ่งวิ่งเร็วกว่านี้ถ้าเกิดพี่โอวิ่งเร็วกว่านี้
ถ้าตัวผอมๆอ่ะดีเลยอ่ะ
เออถ้า ถ้าเกิดพี่โอวิ่งเร็วกว่านี้สูงกว่านี้และขนาดสองเท้าอ่ะมึงคิดว่าไงวะ
มันโคตรโหด
เออครบเครื่องเลย
ทีมชาติอ่ะเมืองทองก็มี
<laughs> อู้แต่แค่นี้ก็โคตรโหดแล้ว
เห็นวิ่งไปโตโยต้าอะไรก็ลองดู เอาสองนะ เรียบ
อุ้ย
ออกมา
อุ้ยอ๋อมดึงนิ้วหน่อยอ๋อมอ๋อม
มึงโดนอะไร
นิ้วนิ้วนางนิ้วนางดึงหน่อยจ๊ะ
อ๋อ กลับเลยนะ
ฮะ
กลับเลยนะ
มึงจะกลับ มึงไม่ไปส่งมึงนะ
ฮะ
มึงกลับทำไมอ่ะมึงไม่กลับกับการอ่ะ
แล้วมึงไม่กลับกับกูอ่ะ
เออว่ะ
นาทีกลับด้วยป่ะนาทีกับพี่ก้องน่าจะกลับด้วยไม่เกินสนุกแน่
หมดรถหมดรถ
ไม่ออกแต่กูว่า
น่าเลยลืมไปการยิง
จะดู
มันก็ใกล้เกินอย่างนั้นมันเหมือน